เอาละครับผมกราบสวัสดีเราราชาผู้เล่น Roblox ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะผมไปรู้จักกับเจ้าสคริปต์ Hyper Hub นะครับผมของเกม Anime Fighter นั่นเองก็คือเป็นสคริปต์เดิมๆแล้วนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาแจก key นะครับผมซึ่ง key เราจะไม่พิมพ์ให้นะ เพราะว่า key มันสั้นมากนะครับผมดูทุกคนดูเอานะว่า key พี่จะใส่อะไรนะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับทำการก๊อปสคริปต์นะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะกากบาทนี่ออกยังไงวะ เอาอ่ะ ยังไง ยังไง โอเค แป๊บหนึ่งนะ สมมติว่าถ้าเราใส่สคริปต์นะฮะตอนนี้นะครับผม นี่ ไปที่ Executor นะครับ แล้วก็ไปที่ Executor ใช่ไหม แล้วก็ทำการวางสคริปต์ลงไปนะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว อันนี้มันคือ key นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ <laughs> อู้หลอนหลอน โอเค มาละ นี่ให้เราทำการวางสคริปต์ลงไปนะครับผม นี่วางลงไปแบบนี้นะแล้วก็กด execute ไป แล้วก็รอมันใช่ไหมเนี่ยสมมติว่าถ้าเรารอขึ้นมาแล้วก็มันไม่ขึ้นอะไรเลย ก็ให้เราออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์มาแหละ นี่ สมมติว่าถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะ เห็นไหมถ้ามันขึ้นมาว่า hyper นะครับผมนี่แป๊บมันบังจังเลย นี่ไง มันบอกว่ามันจะให้เราใส่ key ใช่ไหมตรงนี้เนี่ย ให้เราใส่ key ตามพี่นะ ก็คือ IMZAD คล้ายๆว่า m ศาสตร์อะไรประมาณนั้นเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำการกด enter นะฮะ เนี่ยปุ่ม enter ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ enter นี้มันจะคือมันไม่ได้นะครับผม เราใส่ key มันก็อยู่อย่างนั้นแหละนะ ถ้าเราไม่ enter เห็นไหม พอเรา enter เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาแล้วนะครับผมตอนนี้ แล้วพี่เกก็มา 2 อันเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เราต้องปิด อ้าว หายไปเฉย โอเค เอ้า มี 2 อันจริงๆด้วย เอ้า ปิดไปดีครับผม อันนี้ไม่ใช่ นี่เราจะใช้นี้ เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ เราก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่ามันจะใช้ได้จริงนะ เพราะว่าเราเล่นเกมนี้ไม่เป็นไง ก็จะมีประมาณนี้นะ มีเพชร แล้วก็มี main นะครับผม แล้วก็มี time trial แล้วก็ player มี walk speed ด้วย ไม่กล้าใช้อ่ะกลัวมันโดนแบน ลองที่ main หลักกันดีกว่าครับ ก็จะมี select map นะ สมมติว่าถ้าเราจะฟาร์ม เอา map ไหนดีอะ เอาแบบ Ninja Village แล้วกันนะ นี่ไง Ninja Village เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเอาอะไรอะ หายเฉย เมื่อกี้เราไป map อะไรวะ เอาลองใหม่ดูสิ Ninja Village ครับพี่ นี่ไง มันยังไง มันใช่เมืองนินจาบนเนี่ย มันคล้ายๆเดิม โอเคช่างมัน ต่อไปนะให้เราเลือกมอนนะครับผมว่าเราจะฟาร์มตัวไหนมั้งนะ อันนี้พี่ก็ไม่เล่นเกมนี้ไม่เป็นนะอย่างที่บอก สมมติว่าเราจะฟาร์มนินจาหนึ่ง แล้วก็เรากด auto farm ไป ยังไง เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ ก็เพราะว่าเราเล่นเกมนี้ไม่เป็นไง เกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วก็เราก็ลอง teleport to mon ดู มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเล่นยังไงวะเนี่ย ต้องคลิก damage หรือเปล่า ไม่ คลิก damage มันเปิดไว้อัตโนมัติ อะไรวะ auto quest ดูสิ เออว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่ไง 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 เฮ้ย มันใช้ได้อะนี่ไง เหมือนมันเล่นอัตโนมัติเลยนะ แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เกเขาเล่นอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรมันต่อยกันเหรอ